สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับถ่ายให้ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้คือลูกปลาที่ได้นะครับ ก็คือระหว่าง Yellow Dragon นะครับ ผสมกับ เรดคอปเปอร์ นะครับ อันนี้ก็คือลูกตัวแรกนะครับ นะครับ วันนี้มีหลายตัวมาให้ดูนะครับ ก็จะออกแนวตระกูลดราก้อนเยอะนะครับ อันนี้คัดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ สีสันก็จะออกหลากหลายครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปทางติดไปทางดราก้อนเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ลอกนะครับ จาก จากสีเขียวนะครับ ลอกออกมาเป็นสีแบบที่ทุกคนเห็นนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะสวย น่าจะสวยสุดนะครับ ที่รู้สึกว่าสีออกมาไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ นะครับ แบบที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะไปทางนะครับ ตระกูลดราก้อนซะเยอะครับ ตัวเมียก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวเมีย แต่ตัวเมียสวยๆมีน้อยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ บางตัวก็ลอกเป็นใสไปเลยก็มีครับ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ถ่ายมาอัปเดตนะครับให้หลายๆคนดูนะครับ บางทีเผื่ออาจจะทำสายนี้นะครับ บางคนอยากจะลองทำแปลกๆแบบผมนะครับ ว่า <coughs> ทำแล้วมันจะออกมาแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะ <coughs> ออกไปเนี่ยครับ จะติดเขียวครับ ถ้าติดเขียวก็จะแบบที่เห็นนะครับ มันก็จะมีสีที่มันแปลกๆบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ไปทางเนี่ยครับ ก็แบบที่เห็นครับ ไปทางดราก้อนซะเยอะครับ พี่ๆน้องๆที่มีความรู้นะครับ ก็สามารถแนะนำคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ